สวัสดีครับทุกท่าน สัมมนาสดออนไลน์สุดท้ายนะครับของเดือนมีนาคม 66 นี้ 7 ทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ 2020 เป็นรอบเก็บตกนะครับ จัดขึ้นเสาร์ที่ 18 มีนาคมนี้เวลา 18.30 ถึง 21.30 น.นะครับ ถ้าพลาดรอบนี้ก็ต้องรอกันอีกนานเลย สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาที่ Line ID เสก9599 มีค่าใช้จ่าย และท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่อง ArjarnSek 5.0 นะครับ สามารถทำได้ 2 วิธี 1 ก็คือผ่านทางปุ่มขอบคุณนะครับ Super Thanks แล้วก็ 2 นะครับ ผ่านทางบัญชีธนาคารตามรูปนี้ ต้องขอขอบคุณนะครับ อย่างจริงใจต่อการสนับสนุนนะครับ จากทุกท่านมาณที่นี้ ข่าวเจรจาสันติภาพนะครับในสงครามยูเครนระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับก็ถูกหยิบยกพูดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อทางจีนได้เสนอแนวทาง 12 แนวทางนะครับในการพูดคุยเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับซึ่งล่าสุดนะครับก็พบว่าประธานาธิบดีนะครับของเบลารุสนะครับได้บินไปนะพบปะหารือในเรื่องของการพูดคุยสันติภาพกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนแล้วนะครับก็ดูซิว่าความคืบหน้าจะเป็นไปอย่างไรนะสองผู้นำซึ่งเป็นชาติพันธมิตรกันนะครับระหว่างเบลารุสกับจีนเนี่ยจะมีอะไรเสนอออกมาใหม่ๆหรือไม่นะครับที่จะทำให้ทั้งรัสเซียและยูเครนเนี่ยขึ้นสู่โต๊ะเจรจานะครับแต่คำถามก็คือว่าทางเบลารุสเนี่ยเป็นพันธมิตรนะที่สนิทกับทางด้านรัสเซียนะครับมันประธานาธิบดี ของเบลารุสกับปูตินเนี่ยสนิทกันนะก็ทำให้เกิดความสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นการพูดคุยที่ทำให้รัสเซียได้ประโยชน์นะครับหรือว่ายูเครนได้ประโยชน์นะครับเพราะว่านะครับลูคาเชนโกเนี่ยก็เป็น คนที่สนิทกับปูตินนั่นเองนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะให้รัสเซียเนี่ยนะครับมีการประจำกองทัพนะอยู่ในดินแดนของเบลารุสด้วยจึงเป็นที่เคลือบแคลงสงสัยนะครับของทางยูเครนอยู่เหมือนกันรวมถึงทางชาติตะวันตกนะครับว่าจีนซึ่งออกมาเล่นบทบาทนะผู้นำโลกในการเจรจาสันติภาพเป็นตัวกลางในการพูดคุยเนี่ย นะทำให้เกิดความกังขานะให้กับทางองค์การเนโต้นะโดยเลขาธิการเนโต้ออกมาพูดถึงว่า นะจะเป็นไปได้หรือไม่จะมีความน่าเชื่อถือเพียงไรนะครับในขณะที่ประธานาธิบดีนะครับโจไบเดนของสหรัฐเนี่ยก็มีการพูดถึงประเด็นนะที่จีนออกมาจะเป็นตัวกลางนะในการเสนอแนวทางเจรจาสันติภาพเนี่ยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยประโยชน์เนี่ยมันจะตกกับรัสเซียหรือไม่นะอันนี้คือสิ่งที่ทางสหรัฐเองก็ดีทางตะวันตกก็ดีเนี่ยตั้งคำถามข้อกังขา กับบทบาทของจีนนะครับนะที่เสนอเป็นตัวกลางนะในการพูดคุยเจรจาสันติภาพกับทางรัสเซียและยูเครนนะครับในขณะที่ประธานาธิบดีของยูเครนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะรับฟังอยู่เหมือนกันนะแต่ก็มีคำถามตั้งอยู่เหมือนกันนะครับนะว่าเงื่อนไขการพูดคุยเจรจาเป็นอย่างไรแล้วก็ออกข่าวมาว่าก็ยังไม่มีแผนนะครับที่จะพบปะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะเพราะฉะนั้นต้องติดตามดูนะครับว่าสิ่งนี้นะ จะสำเร็จหรือไม่นะแผนสันติภาพนี้จะได้คลอดออกมาหรือเปล่านะหรือว่าจะแท้งไปซะก่อนนะครับต้องจับตาดูบทบาทนะครับของกลุ่มชาติพันธมิตรทางตะวันตกนะครับว่าจะยอมรับนะครับบทบาทของจีนนะในฐานะนะเขาเรียกว่า ทูตสันติภาพนะบนเวทีโลกนะบทบาทผู้นำของโลกเนี่ยหรือไม่อย่างไรในขณะนั้นเองเนี่ยผมก็มองว่าจีนเนี่ยนะครับก็เสนอแนวทางสันติภาพเนี่ยนะครับ เพื่อจะสร้างบททดสอบนะกับทางสหรัฐและตะวันตกเช่นเดียวกันนะครับนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะทางสหรัฐและตะวันตกเนี่ยต้องการนะสันติภาพจริงๆหรือเปล่านะหรือว่าต้องการนะสงครามในที่สุดนะเพื่อให้ยูเครนนะครับได้ ต่อสู้กับรัสเซียเพื่อยึดคืนดินแดนนะครับที่ถูกรัสเซีย ผนวกไปนะเพราะฉะนั้นผมก็มองดูว่าจีนเนี่ยนะครับอาจจะสร้างแผนสันติภาพเนี่ยนะครับเสนอแผนแนวทางสันติภาพนี้ขึ้นมาเนี่ยนะเพื่อสร้างนะบททดสอบให้กับสหรัฐและก็พันธมิตรตะวันตกนะครับว่าต้องการสันตินะหรือสงครามนะครับลองติดตามดูกันต่อไปนะครับนะว่าแผนนี้จะสำเร็จออกมาได้คลอดออกมาหรือเปล่าหรือแท้งเสียก่อนนะครับผมก็มองว่าจีนเองก็คงจะอยากจะรู้เหมือนกันแหละนะเป็นอย่างไรนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ